วัตถุดิบแน่นๆเลยนะครับพี่ปูนะ ยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับผม ร้านนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นยำอะไรครับพี่
ยำกุ้งสุก
ยำกุ้งสุกนะครับชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ 80 บาท
80 บาทนะครับผมยำกุ้งสุกนะ ปลาร้าด้วยใช่ไหมครับพี่
ปลาร้าด้วย
โอ้ปลาร้านะครับโอ้โห
ใส่จาน
นี่นะครับขอดูหน่อย นี่นะครับ กุ้งสุกนะปลาร้านะครับ
ไม่ได้ขายแบบ จัดไปลูกค้า
เดี๋ยวมาเอาได้ไหมคะ
เสร็จแล้วลูกค้า
แต่ว่าใส่กุ้งสดด้วย
ได้เลยหยิบมาเลยลูกค้า
อันไหนอ่ะ
ลูกค้าหยิบมาเลย
ไหนคะกุ้งสด
แยกเครื่องไหมตามไอ้นี่เลยลูกค้าตามป้ายข้างหน้านี่เลยเนาะ
อ๋อนี่เหรอ
จ้ะแยกเครื่องไหม
แยกค่ะแยก
อันนี้กุ้งสุกนะ
มีกุ้งสดไหมคะกุ้งดิบอ่ะ
กุ้งสดมีลูกค้า
ลูก
ตัวนี้เป็นยำอะไรครับพี่
อันนี้ยำ
ขอโทษนะคะขอโทษนะ
ไข่แดงไข่แดงกุ้งสดเอ้ยใช่
ไข่แดง
ไข่แดงกุ้งสดแยกเครื่อง
อ๋อครับผม
อันนี้ไข่แดงกุ้งสดแยกเครื่องด้วย
สวัสดีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับ สวัสดีพี่ปูเป็นทางการครับผม
สวัสดีครับ
นี่แล้วครับหลังจากที่ไม่ได้มาอัปเดตนานนะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ร้านนี้นะครับขายดีนะครับท่านผู้ชมนะยำสุดยอดนะครับแซ่บนะครับ พิกัดตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนิคมพัฒนานะครับกม.12 หรือว่า ตลาดถนนคนเดินวันพฤหัสนะครับตอนเย็นนะครับมีทุก อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับจัดทุกอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่ชุดนี้
อันนี้130 บาท
130นะครับผม
อันนี้แยกเครื่องด้วยกุ้งสดไข่แดง
โอ้แยกนะ โอ้โหเที่ยงแน่นนะครับวันนี้นะ
ครับ
โอเคมาถึงก็ ถ่ายยำเลยเดี๋ยวพาดู
ครับ
เมนูแล้ววัตถุดิบก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับหอยแครงนะครับปูม้าหมึก หมูยอ หอยนางรมนะ ปลาแซลมอนนะครับผมแล้วก็กุ้งนะครับมีทั้งกุ้งสุกแล้วก็กุ้งสดนะ ไข่แดงนะครับ เมนูนะ เมนูทางร้านนะครับท่านผู้ชมนะ
ของเขากุ้งอะไรกุ้งสุกหรือเอากุ้งสด ปลาหมึกก็มีนะ
เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปกันนะครับ
เผ็ดด้วย
โอ้โหนะครับวัตถุดิบแน่นๆเลยนะครับพี่ปูนะ ยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับผม ร้านนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นยำอะไรครับพี่
ยำกุ้งสุก
ยำกุ้งสุกนะครับชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ 80 บาท
80 บาทนะครับผมยำกุ้งสุกนะ ปลาร้าด้วยใช่ไหมครับพี่
ปลาร้าด้วย
โอ้ปลาร้านะครับโอ้โห
ใส่จาน อันนี้ใส่จาน
ใส่จานนะ นี่นะครับร้านนี้อยากบอกเลยนะครับว่าวัตถุดิบ ทางร้านนะใส่ภาชนะได้สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายที่หน้าห้าง CK ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
หน้าห้าง CK นะกี่โมงครับพี่
5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ
5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะนี่นะครับขอดูหน่อย
ครับ
นี่นะครับ กุ้งสุกนะปลาร้านะครับ
กุ้งสุก อันนี้80 บาทนะครับ
80 บาทนะครับชุดนี้นะ
หมึกเนาะแยกน้ำไหม
ไม่
ไม่แยกเนาะ
ร้านนี้นะครับขายดีนะครับท่านผู้ชมนะ
ไม่ปลาร้า
แล้วก็ไม่ใส่ใบเลื่อย
ไม่ใช่ใบเลื่อยนะอันนี้นะเป็นตะโข ใส่ไหม
ใส่ค่ะ
โอเค
นี่นะครับทางร้านนะโหวัตถุดิบนะใส่กล่องสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ไม่ปลาร้าเนาะ เผ็ดไหม
กลางๆครับ
โอ้โหกลางๆนะครับชุดนี้นะพริกนี่คือสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ปลาร้า เอาอีกหน่อยดีกว่า
<laughs> นี่นะร้านนี้นะครับวัตถุดิบนะครับแน่นนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ใส่ภาชนะได้สวยงามเลยครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมไปอัปเดตที่หน้าห้าง CK นะครับร้านจะใหญ่มากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะมีลูกมือด้วยใช่ไหมครับที่ CK ครับผมแต่ถ้ามาขายที่นี่มาคนเดียวนะ
ไม่ปลาร้า นี่ มาคนเดียว
ครับผม
ที่นี่ขาย คนเดียว
นี่นะครับ ยำน้ำแตกกระแทกปากครับเจ๊ปูนะชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้170 บาทปลาหมึกแล้วก็แซลมอนนะลูกค้าอันนี้
170 บาทนะครับผม ปลาหมึกแซลมอนนะครับปลาร้าไหมเอ่ย
ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้านะ นี่ครับ แซลมอนนี่คือให้กันกล่องหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
อันนี้เรา
นี่ทางร้านนี่คือพี่ใส่กล่องไว้หมดเลยเนาะ
ใส่กล่องไว้หมดเลยเพราะว่า
โอ้โหครับผม
หนึ่งปริมาณที่ลูกค้าได้รับก็คือเต็มเต็ม
เต็มๆเลยนะ
ใช่เต็มเต็มเลย แล้วก็ลูกค้าแล้วคนขายก็สบายใจ
ครับผม
ลูกค้าได้เต็ม
นี่นะครับเพราะว่าใส่แบบนี้สะอาดด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่
ครับผม
ไม่ต้องกลัวฝุ่นไม่ต้องกลัวแมงวัน
ครับผม นี่นะครับโอ้โห170 บาทนะครับ
อันนี้170 บาทแซลมอนกับปลาหมึก
แซลมอนกับปลาหมึกนะครับถุงเบ้อเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ โอ้โหครับผม
ครับลูกค้า
ร้านนี้นะครับมา อุดหนุนแวะมาชิมได้นะครับยำแซ่บๆนะที่อำเภอนิคมพัฒนานะครับ
ครับขอบคุณนะครับลูกค้า
แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็อย่าลืมนะที่
หน้าห้าง CK
ถนนคนเดินนะครับหน้าห้าง CK นะเป็นไงบ้างพี่หน้าห้าง CK ขายได้นานหรือยังครับช่วงนี้
โอเคนะ
ก็โอเคแล้วเนาะเปิดปกติแล้ว
ก็โอเค ก็โอเคเปิดปกติ
ครับผม ลูกค้าก็เริ่มจะมาเยอะแล้วนะ
ใช่
สถานการณ์ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วเนาะ
เริ่มจาก
ครับ ชุดนี้นะครับลูกค้าสั่งนะครับยำแซลมอนนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้บ้างนะจะได้เห็นใกล้ๆนะ
ใช่
นี่เลยนี่เลยฝั่งนี้เลย ยำแซลมอนนะครับท่านผู้ชมนะครับร้าน เมนูนี้นะ
แซลมอนน้ำปลาร้า
แซลมอนน้ำปลาร้านะครับ
อันนี้ 120 บาทเหมือนกัน
ชุดนี้ก็120 บาทนะครับ
ลูกค้าแยกเครื่องไหม แยกก็ได้เนาะ
อ่ะนิดเดียวอ่ะไปแล้วอ่ะคือ ขอบคุณครับ
ชุดนี้ลูกค้าแยกนะครับ ถ้าเป็นอยู่ที่หน้าห้าง CK ตู้ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นแบบ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้เป็นตู้
นี้เนาะ ครับผมจะไม่ใช่เป็นตะกร้าจะเป็นตู้เลยนะเป็นตู้กระจกนะ
ครับ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณมากครับ
ครับผมนี่นะครับร้านนี้นะครับขายดีนะครับท่านผู้ชมนะ วัตถุดิบแน่นๆเลยนะครับ
เกือบไม่ได้กินแล้วอ่ะ
อืม
มองมาที่นี่ไม่ขาย
โดนย้ายมาวันนี้ว่าร้อน
เพราะว่าไม่ได้กินหลายอาทิตย์มันไปไหน
เอาลูกค้าถามหานะครับ
add ไลน์ add ไลน์ไลน์ Official เดี๋ยวจะรู้ว่าไปไหนมาไหน
เออเอ๊ะแอดเลย
ลูกค้า add ไลน์ไว้นะครับจะได้รู้ว่าร้านไปไหนมากนะครับ
เดี๋ยวรู้ว่าร้านไปไหน
<laughs> นี่ผมตามถ่ายคลิปยังหาแกไม่เจอเลยครับ <laughs> add ไลน์ไว้แล้วนะครับ
ไปที่ไข่แดงก่อนเลย
ปูม้าเนาะ
หยิบให้ใช่ไหมเอาไข่ปูดิบปูดิบ
หยิบมาก็ได้ ได้หมด ปูเนาะ ปลาร้าไหม
ยอยอ ล้าล้า
ปลายอ
ปลาร้ายอ
ปูม้า
ปูม้าหมูยอ
ช่วงนี้พริกแพงเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
เอาลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วนะ
พริกแพงก็ขายเหมือนเดิม
ขายเหมือนเดิมนะเผ็ดเผ็ด
เหมือนเดิมเพราะว่าลดความเผ็ดไม่ได้
ลดเผ็ดไปได้นะ
ลดเผ็ดไม่ได้
ครับผม
แต่มันไม่ถึง
เดี๋ยวมันไม่ถึง
เดี๋ยวมันไม่ถึงนะ
ใช่แต่ก็ ลงมาครึ่งหนึ่งอะ
ตอนนี้ลงแล้วนะครับผมพริกลงแล้วนะ แต่ว่าลงไม่ลงนี่คือเราก็จัดให้
เหมือนเดิม
เผ็ดๆเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
ครับผม
เพราะว่าถ้ายำแล้วไม่เผ็ดเนี่ยมันไม่อร่อยนะ
ครับผมชุดนี้นะลูกค้าสั่งแบบปลาร้านะครับ
ใส่ผักหรือยังอ่ะ
ฮะ
ใส่ผักหรือยัง
ยังแยกน้ำ เดี๋ยวแยกให้
ผมมามุมนี้ดีเลยน่าจะมาตั้งนานนะ
ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
แสงมันได้ใช่ไหม
แสงได้ครับเห็นชัดเลยครับ
สีสวยด้วย
นี่นะครับ โอ้โหครับอยู่ใกล้ๆนี่คือ สีสวยจริงๆครับ
สีสวยนะ
ครับผม
ไม่เจ้าของเขามาเปล่าไม่รู้ถ้าเจ้าของไม่มาก็มาไง เพราะว่าที่ขอเขามาเพราะมันร้อนทางโน้น
บอกเขาขอย้ายกระดบเข้าไปอีก
ไม่ได้อะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นร้านรองเท้าไง มันเป็นร้านรองเท้า แล้วก็ร้านรองเท้าเขาไม่มาอะไรเงี้ยเราก็มา ถ้าเขาไม่มานั่นแหละเรามาถาวรได้
ชุดนี้แยกนะครับ
เรียบร้อยเท่าไหร่ครับ220 บาท ขอบคุณนะคะ
ครับผม นี่ครับร้านนี้นะครับผมพิกัดก็อยู่ที่ตรงข้ามกับห้าง แว่นท็อปเจริญนะครับทุกเย็นวันพฤหัสนะ นี่นะครับ
เป็นเพลงอะไรได้มั่ง
ไม่แน่ใจพี่
เป็นได้ดนตรีเหรอ
ครับผม
หรือว่าของเราเองอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
เป็นเพลงของเราเองก็คือเพลงที่เราทำแล้วเองอ่ะ
ครับผมอันนั้นน่าจะได้ครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับผมเป็น
อันนี้ยำปูม้านะ
ยำปูม้านะครับผมเดี๋ยวชุดนี้นะพี่ปูนะครับผมใจดีนะเดี๋ยวให้ผมไปชิมที่บ้านนะครับ ขอบคุณพี่ปูมากเลยครับผม
อันนี้ปูม้าดองน้ำปลาแล้วนะ
อ๋อปูม้าดองน้ำปลาแล้วนะครับผม นี่ครับชุดนี้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ 120 บาท
ชุดนี้เท่าไหร่นะ 120 บาทนะครับผมพี่ปูใจดีนะครับเดี๋ยวไปชิมนะครับ วันนี้ขอตัวกลับก่อนพี่วันนี้
ครับ
อยู่นานไม่ได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะไปอัปเดตที่
ได้
หน้าห้างCK ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับร้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่
นี่ปูม้า120 บาท
ปูม้า120 บาทนะครับผมนะ
เรียกเครื่องแล้ว
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
โอเคครับผมพี่ปูขอบคุณมากครับผมนะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอเคนะครับคลิปนี้นะครับตลอดถ่ายคลิปขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนนะครับร้านนี้นะ ยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับ